สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ เอาแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกสูตรมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้มาได้ทั้งบนและล่างนะคะ เข้ามาแล้วสามงวดค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านได้อจ้ะเด้อผู้ใดมักผู้ใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แนวทางสองตัวบน ไปกลับเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สองตัวบนล่างไปกลับ ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสองและก็หนึ่งสามนะคะ สูตรก็มีให้ พร้อมเด้อค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอเอาไว้ เพื่อมันเข้า ถ้ามันเข้างวดหน้าเราก็เฮ็ดเองได้เลย บ่ต้องรอค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเฮ็ดบ่เป็นก็รอเยวันค่ะพี่น้องค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe รอไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สูตรนี้ก็เข้านะคะ มาบนมาล่างด้วยจ้ะพี่น้องจ้า ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กบบัก นาวบักแตงกวาเครือนี้ก็เริ่มสิ เหี่ยวสิตายสิวายแล้วค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิ ตัดต้นถิ่มปลูกใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ตัวน้อยๆแน่ๆก็บ่ต้องเสียดาย อุ๊ย โทรศัพท์หล่นค่ะพี่น้องค่ะ ก็บักหูตัวนี้ก็เป็นพวง เป็นพุ่มมดเขาเป็นดอกดกบันไดใบก็เริ่มเหลืองๆเหลืองๆต้นนั้นเป็นหน่วย ดูดูค่ะพี่น้องค่ะหน่วยดกแต่ว่าบ่เป็นหน่วยใหญ่บ่จับ พอเป็นขึ้นมาหน่วยน้อยๆทอโปรตีนนี่ก็โล่งล่วงทิ่มค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งบะเขือข่อยต้นนี้งามๆมาเป็นใบด่างๆเดิงๆเป็นเพียลงโอ้จักสิเอาหยังใส่ เอาไอ้ น้ำส้มสายชูกับ น้ำหมักชีวภาพใส่กระโบได้ผลค่ะพี่น้องค่ะ มะเขือเทศเขากำลังสิจอดอกแล้วเด้อจอหน่วยแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะมะเขือเทศตอนนี้มะเขือเทศกำลังแพง โชคดีที่มันเป็นหน่วยค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจะจบคลิปพาเบิ่งอีกรอบค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกเดือนแปดปีหกแปด มาได้ทั้งบนและล่างไปกลับนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง สองและก็หนึ่ง สามเลขหลายหางค่ะพี่น้องค่ะ สี่หางสี่ตัว เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจ้า บรรยากาศแดดมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งคน ขี้ฟ้าทั้งฟ้า แดดแดดฝนบ่ตกมา หลายมื้อแล้วเป็นอาทิตย์แล้ว